เพื่อให้เกษตรกรที่ว่างงานในช่วงภาวะวิกฤตภัยแล้งได้มีงานทำ พื้นที่สาธารณะกว่า 27 ไร่แห่งนี้ จึงได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการในชุมชน สร้างเป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ในลักษณะฟาร์มชุมชน โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในโครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชน เพื่อบรรเทาภัยแล้งปี 2558/59
ที่ดีใจที่ภูมิใจก็คือได้ช่วยเหลือคนที่ว่างงานคนที่ตกงานนะคะเขาได้ทั้งค่าแรงแล้วก็ได้ทั้งความรู้ที่เอาไปประกอบอาชีพได้นะคะ
กิจกรรมที่มีความหลากหลายภายในศูนย์เรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชใช้น้ำน้อย การเพาะเห็ด เลี้ยงเป็ด เลี้ยงกบ สิ่งเหล่านี้ล้วนส่งเสริมทักษะอาชีพให้เกษตรกร
เราก็เป็นพี่เลี้ยงคอยดูเขาห่างๆในเรื่องของแปรรูปเรื่องของการตลาดก็ทำให้โครงการดังกล่าวนี้เดินหน้าไปได้อย่างดี